Welcome back to ชิกก้าบูม Yes กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ Room Tour แต่งห้องแต่งใจคือแบบเอาจริงๆนะบุมชอบแต่งห้องมาก แล้วบุมก็อยากแบบเปิด room tour ให้ทุกคนดูตั้งนานมากแล้ว แต่ว่าแบบมันไม่มีเวลาที่จะมาเปิดห้องแบบชัดๆใช่ปะเพราะว่าย้ายเข้าย้ายออกเอาของเข้าเอาของออกอะไรเงี้ยแล้วก็เรียนด้วยใช่ไหมแต่ว่าทุกคนเห็นห้องบุมมาตลอดอยู่แล้ว แล้วก็อยากรู้ว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มีคน DM เข้ามาถามบุมเยอะมากใน IG ว่าแบบว่าที่นี่มันคือที่ไหนที่ไหนของจุฬาสามย่านบุมก็อยากจะพูดอยากจะตอบกลับไปหลายรอบว่าแบบว่าบูมอยู่ที่ไหนคือบูมอ่ะก็ยังไม่ได้กล้าแชร์มากเพราะว่าแบบบูมยังอยู่ในหอนี้แล้วแบบมันก็เป็นหออ่ะเข้าใจป่ะทุกคนก็เลยแบบแอบแบบเฮ้ยไม่รู้อะแชร์ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ตอนเนี้ยบูมกำลังจะย้ายออกแล้วก็เลยเป็นฤกษ์ดีที่จะทำ room tour หมุนอีกละ <laughs> อีกหนึ่งรอบเราก็จะมาแจกพิกัดด้วยแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าหอที่บูมอยู่เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างห้องเนี้ยถ้าบูมจ่ายต่อเดือนรวมน้ำรวมไฟด้วยก็จะอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็พาทัวร์ทุกซอกทุกมุมของบูมเองว่าใช้อะไรหรือว่ามุมไหนที่บูมแบบใช้งานแล้วแบบมัน work อะไรเงี้ยหรือว่ามันแบบมันทำให้เรา productive ขึ้น as a Gen Z หรือเปล่า <laughs> เริ่มกันที่มุมแรกดีกว่าทุกคนก็คือหน้าประตูห้องทุกคนคือตรงนี้มันแบบค่อนข้างที่จะแสงน้อย <laughs> ตรงนี้ก็จะมีแปะสติ๊กเกอร์ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้คือบุมไปเข้าค่ายมาแล้วมันเขียนไว้ว่าไม่มีอะไรที่เราทำได้แบบหมายถึงว่า <laughs> เราทำไม่ได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่บุมรู้สึกว่าจริงๆเราก็อาจจะทำได้ทุกอย่างก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีเรื่องที่เก่งมากเก่งน้อยเงี้ยแต่เราก็ทำได้หมดอะไรเงี้ยก็เลยแกะใหม่เป็นไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถูกทุกคนเราต้องสู้นะคะบูมอะชอบแปะพวกคำขวัญคำคมอะไรเงี้ยแบบยิ้มสิให้แบบว่าทำ YouTube สิเพราะว่าบูมรู้สึกว่าก่อนที่เราจะออกนอกห้องอะไรเงี้ยมันก็ดีหรือว่าเราเดินกลับมาก็fresh ดีอะไรเงี้ยแล้วก็มีตัวแขวนเสื้อผ้าใช่ป่ะเพราะว่าไม่รู้อะเสื้อผ้าที่ยังแบบใส่แล้วมันไม่มอมมากหรือไม่ก็อันที่มันแบบเขาเรียกว่าไงอะเป็นผ้าเช็ดตัวอะไรประมาณนี้ก็จะแขวนตรงนี้ส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคนปึ้งมุมเสื้อผ้าของบูมเองแต่ว่าตอนนี้คือบูมอะกำลังจะย้ายออกเดือนหน้าบูมก็เลยเอาของที่มันแบบปรับมุมกล้องหน่อยนี่ถุงอะไรเงี้ยมาใส่ด้วยใช่ปะมีของใส่แล้วก็ตรงเนี้ยก็เป็นเสื้อผ้าคือเสื้อผ้าบูมเยอะมากแล้วบูมก็พยายามจัดให้มันแบบโอเคมากที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปก็คือพยายามพับพับพับเก็บแยกไว้อะไรเงี้ยทุกคนถ้าสมมติทุกคนอยู่หอใช่ไหมบูมแนะนำนะว่า แนะนำว่าอะไรดีอะ <laughs> จริงๆของกูก็ยังไม่ได้แบบ ไม่ค่อยแนะนำแล้วกันตรงนี้ไม่แนะนำค่อยแนะนำมุมอื่นที่มัน practical กว่านี้ละกันเนี่ยของข้างบนมันก็จะแอบรกๆนิดนึงทุกคนมุมก็ชอบแบบ <laughs> เอาของมายัดๆไว้เพราะว่าแบบมันไม่เห็นใช่ไหมพอมันปิดลงมาปุ๊บมันก็เนียนไปอ่ะ <laughs> ก็แบบพยายามทำให้มันสวยที่สุดแล้วเท่าที่ <laughs> ชิกาบูมจะทำได้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็แบบเป็นแบบพวกแบบผ้าที่มันพาดๆไว้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมข้างบนก็จะเป็นเสื้อข้างล่างเป็นกางเกงใช่ปะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของที่เหมือนแบบเรายัดไว้ อุ้ยนี่ทุกคนอันนี้บูมอะซื้อมาฉีดจิ้งจกบูมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอันที่ work มาก มีสิ่งที่จะแนะนำใช่ไหมก็คือ 2 อย่างก็คือที่ฉีดจิ้งจกใช่ไหมหนึ่งกับที่วางตรงใต้ประตูอย่างเงี้ยเหมือนแบบที่กั้นเสียงใช่ปะเพราะว่าปกตินะ เวลาเพื่อนบูมมาห้องอะเสียงดังมากค่ะ แล้วคือบูมแบบว่าแอบรู้สึกเกรงใจเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบห้องข้างๆอะไรประมาณนี้ ก็เลยหาเนี้ยมาแบบมาใส่อะมันช่วยมากเลยนะแบบในการแบบซับเสียงอะแล้วก็เวลาห้องอื่นอะเสียงดังเราก็รู้สึกว่ามันก็หายแต่เหตุผลหลักเลยนะที่บูมซื้ออีที่ใส่อันเนี้ยเอามา เพราะว่าจิ้งจกมันลอดเข้ามาตรงใต้นี้เว้ยแล้วบูมกรี๊ดแบบกรี๊ดออกมาเลยอะเพราะมันแบบคือถ้าเราไม่ใส่ไว้อะมันจะมีรูมีร่องใช่ปะแต่พอเราใส่ปุ๊บมันก็จะไม่มีรูมีร่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจิ้งจกมาตอนนั้นบูมตกใจมากแล้วคือบูมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันก็ไต่ไปตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วบูมก็รื้อโซนเนี้ยทั้งหมดอะ รื้อออกหมดเลยอะพอบูมแบบจะต้องรู้ให้ได้ว่าจิ้งจกมันหายไปไหน โดยมีคนมาช่วยนะคะ คือมีพิธีแฟนในปิ่นอะคือแบบมาช่วยจับจิ้งจก แล้วกูก็รื้อของออกให้หมดเลยสรุปแล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้ เข้าใจปะแล้วกูก็กลัวมาก กูก็แบบนอนอย่างผวาดผวา เพราะว่ามันแบบเฮ้ยมันจะอยู่ที่ไหนแล้วมันจะออกมาตอนไหนอะไรเงี้ย เราก็ได้สั่งอันนี้มาก็คือสเปรย์ฉีดจิ้งจกแบบมันก็มาถึงแบบ2วันอะไรประมาณนั้นนะผมก็มาฉีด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 สรุปแล้วมันออกไปค่ะ นี่เป็นไง เป็นยังไง มึงมันออกไป ถ้าสมมติกูไม่ได้อันเนี้ย มันไม่ออกนะคะ แล้วในห้องน้ำอ่ะ มันก็จะมีรูอีกใช่ไหม ซึ่งพอจิ้งจกเข้ามาปุ๊บบุมฉีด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 ปุ๊บมันออกไปเลย ดังนั้นนะบุมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็ตัดสินใจถูกมากที่ซื้อมา เพราะว่าแบบ เราอาจจะไม่สู้มันไม่ไหว เข้าใจปะโซนเดิมเลยนะทุกคนตรงนี้ก็เป็นโปสเตอร์ของด้ายแดงเป็นเหตุ Unfortunate Love เป็นละครนิเทศอะไรเงี้ยบูมรู้สึกว่าน่ารักดีมันก็เลยมาแปะไว้ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นปฏิทินอะของหนำเอียง ทุกคนคือแบบว่าแต่ละวันเราก็มาฉีกฉีกฉีกดูอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบอันเนี้ยน่ารักดีนะ แบบบางวันมันเป็นว้ายมึง วันนี้มันเป็นวันกาลกินีราศีของวันไม่อำนวยงดกระทำพิธีที่สำคัญ เล็กน้อย ควรเลือกฤกษ์มงคลเอ้ยคลิปกูถ่ายคลิป ถือว่าดีปะ subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจและล้างคำไม่มงคล ล้างคำกาลกินีออกไปนะคะ Please subscribe and like and share this video. Thank you so much. อันเนี้ยบูมอะชอบที่ว่าพอมันเป็นปฏิทินปุ๊บใช่ปะมันได้ feel เหมือนแบบเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรอะเพราะว่าเวลามันเดินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยบูมก็เลยชอบที่จะมีปฏิทินอยู่ดูตลอดนี่อันนี้คือห้องน้ำ แวบแต่ว่าค่อยมาเปิดก็คือไปเปิดโซนอื่นๆก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาห้องน้ำนี่ทางเดินเข้ามันก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตาเห็นไหมคือเราเดินฟึบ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 มาปุ๊บแล้วก็เข้าไปอย่างนี้ฟึบไปอยู่ในห้องโซนนี้ใช่ไหมคือมันก็คือจะเป็นพวกโปสเตอร์งานบูมนี่แหละที่บูมแบบถ่ายกับเพื่อนๆมามันก็จะมีงานนี้ก็คือโฟควียที่แบบเล่นละครด้วยกันใช่ไหมเป็นละคร immersive เกี่ยวกับสี่ซอยคือซอยสี่ซอยอ่ะคือได้แรงบันดาลใจมาจากสีลมก็จะมีซอยแบบเกย์รุกเกย์รับมีซอยแบบ drag queen มีซอยแบบ non binary อะไรประมาณนั้นนะแล้วก็มาเจอกันใช่ไหมแต่ว่ามันจะเป็นคืนเดียวที่4ซอยอ่ะจะมาอยู่ด้วยกันคืนอื่นคือจะแยกกันอยู่อะไรประมาณนั้นนะเราก็เล่นกันเป็นเหมือนแบบ musical สนุกมากเรื่องนี้ดีมากแล้วบูมก็ชอบมากใช่ไหมก็เอามาแปะเป็นโปสเตอร์อันนี้คือทำเป็นโรงเล็กเขียนบทเองแล้วก็ทำตอนเดือน Pride Month เล่าเรื่องกระเทยที่แบบเหมือนทำนมแล้วแต่ว่าโดนผู้ชายหลอกไปอเมริกาประมาณนั้นเรื่องสิทธิความเป็นมนุษย์อะไรประมาณนี้แล้วก็มีโปสเตอร์งานแบบแปะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ไปดูคอนเสิร์ตมาน่ารักมาก I love it here ภาพวาดของบูมซึ่งบูมเคยวาดไว้แบบนานมากแล้วแต่บูมทำไม่เสร็จทุกคนเพราะว่าไม่รู้อะคือมันไม่ได้ทำอะมันเหมือนแบบวาดไปแล้วก็ไม่เสร็จอะเดี๋ยวค่อยกลับไปวาดที่บ้านเนาะโซนนี้ก็คือเป็นโซนแบบตู้เย็นอะไรประมาณเนี้ยก็รกไม่ค่อยมีอะไรคือบูมก็ชอบเอาอะไรมาแปะตู้เย็นไว้อะไรเงี้ยเดี๋ยวพอจะออกปุ๊บเราก็ต้องเอาออกใช่ไหมบูมอะชอบอันที่มันเป็นเฮ้ยตะกี้นี้ทำแตก ไอ้เหี้ยตะกี้นี้รีบถ่ายมากใช่ปะหล่นแตกหูหมาแตกอ่ะโอ้ยเสียใจอ่ะไม่เป็นไรอันเนี้ยคือแบบบุมก็ไปซื้อมาที่งานเทน่ารักมากเนาะเป็นเหมือนแบบน้องหมาน้องแมวนี่อันนี้คือเจเดนทุกคนอันนี้คือขนมเข่งหมากับแมวบูมใช่ไหมบูมอะชอบอะไรที่มันเป็น magnet หรือว่าแบบอะไรที่มันสามารถที่จะถอดออกได้อะแบบอย่างพวกเนี้ยบูมก็ชอบมากใช่ปะที่มันเป็นเหมือนแบบอะไรที่มันแปะๆอะเพราะบูมรู้สึกว่าบูมเป็นคนขี้เบื่อแล้วพอมันได้แปะทำให้เราไม่เบื่อห้องตัวเองแล้วก็ตู้เย็นก็แอบรกกินกาแฟไปซื้อกาแฟมาแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาแบบเย็นมากนะคะแต่ว่าบูมอะเป็นแบบ coffee addict มากๆบูมกินกาแฟทุกวันอะไรประมาณนี้คือถ้าตอนนี้แม่บูมดูคลิปนี้อยู่ก็คือแม่บูมก็จะพูดว่าแบบ ทำไมกินกาแฟดึกขนาด อันนี้ไม่ใช่แอลกอฮอล์ของบูมนะคะคือเพื่อนมาฝากไว้บูมปกติบูมไม่กินแอลกอฮอล์ขนาดนั้นคือกินบ้างแบบ occasionally แต่ว่าบูมไม่ได้แบบเป็นคนติดแอลกอฮอล์เลยเพราะว่าตรวจค่าตับมาทุกคนคือตับบูมมีปัญหามากเพราะว่าบูมกินของมันของทอดอะไรอย่างเงี้ยบูมก็คืองดแอลกอฮอล์เลยเป็นของที่รกมากอ๋อ ฝุ่นเคลอะแล้วอ่ะคือมันคือแบบกล่อง INFP ที่บูมจะมาทำต่ออย่าเพิ่งลืมรายการนี้อุ้ย คนคือมันกำลังจะกลับมาแต่ว่ารอให้เวลามันหน่อยแล้วก็ข้างล่างคือแบบ chess บูมแบบชอบเล่นหมากรุกใช่ไหมคือบูมไม่ได้ชอบเล่นหมากรุกบูมชอบเล่นบอร์ดเกมแล้วคือ chess มันก็คือ one of board game อ่ะนั่นแหละบูมก็เอาไว้เล่น เป็นไมโครเวฟของหอเขาเอามาให้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรอะขึ้นมาตรงนี้ดีกว่า อันแรกก็คือบอร์ดเกมเหมือนกัน ชื่อว่า Haunted Mansion ทุกคน คือมันน่ารักมาก บุมซื้อมาจากที่อเมริกาใช่ปะอันนี้คือที่ไทยมันไม่มีขาย บุมก็เลยซื้อมา แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบสนุกขนาดนั้นอะแต่ว่ามันก็มีฟังก์ชันเยอะ แล้วมันก็มีแบบตัวแบบหมุนๆข้างในด้วยอะไรเงี้ย บุมรู้สึกว่าแบบเออ มันตื่นตาตื่นใจแล้วกัน พอแบบเปิดออกมาปึ้งอะไรเงี้ย ส่วนอันบนอันนี้เลย ทุกคนวันนี้บุมเพิ่งซื้อมาวันนี้อ่ะ บุมไปซื้อที่ Dice Club อ่ะ ตรงแบบสวนหลวงอ่ะ เออ นั่นแหละ คือซื้อมาเล่นกับอีเฟนะคะ ถ่ายคอนเทนต์เล่นกัน เพิ่งถ่ายกันไปตะกี้อ่ะ คือแบบก่อนที่จะถ่ายคลิปนี้ สนุกมัน fun มันแบบว่ามันไม่ยากในการเล่นอะไรประมาณนั้น บุมชอบซื้อการ์ตูนแบบ การ์ตูนวาย <laughs> ตอนนี้บูมติดโอชิโนโกะทุกคนเคยดูไหม แบบใน Netflix ก็มี อันนี้ก็สนุกอยู่บูมอิน เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องละครเวทีการเป็นไอดอลอะไรประมาณนั้นนะแล้วมันก็มีคดีฆาตกรรมมาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดี แล้วเราเป็นแบบนักแสดงด้วย แล้วก็เลยแบบชอบที่จะ อินเป็นพิเศษ นี่ Netflix กฎนี่ที่นี่คือไม่มีกฎเล่มนี้ก็ดีนะ แต่ผมยังอ่านไม่จบอะผมอ่านไปแค่แบบนิดเดียวมุมรู้สึกว่า ภาษามันไม่ค่อยมัน แต่ว่าเนื้อหามันดี งงปะ <laughs> เออ ประมาณนั้นอะ ก็ชอบให้มันมีแบบสีเขียวๆ เพราะว่ามัน green is natural อะทุกคนคือโซนเตียงนอนบุมเองแล้วบุมก็ชอบแปะนู่นนั่นนี่ไว้ อุ้ยอันนี้บุมชอบมากเลยอะเออ start where you are, use what you have, do what you can ก็เหมือนแบบเออเริ่มจากสิ่งที่เรามีก่อน ในแง่หนึ่งคือบางครั้งอะเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่พร้อมในการทำนู่น เรายังไม่พร้อมในการทำนี่ เราต้องมีสิ่งนี้ก่อนสิอะไรประมาณนี้แต่บางครั้งเราอาจจะเริ่มจากสิ่งที่เรามีเล็กๆน้อยๆแล้วก็ต่อยอดขึ้นไปในอนาคตอะสุดท้ายแล้วอะถ้าเราทำหรือเราลงมืออะไรเงี้ยมันจะดีขึ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า quote นี้มันค่อนข้างที่จะดี แล้วก็เอามาแปะไว้หัวเตียงคืออันเนี้ยอาจารย์บุมพาไปดูที่BACC หอศิลป์อันนี้ก็ไปเจอมาก็น่ารักดี อันนี้ก็กระจกสั่งใน Shopee ถูกมากทุกคนแบบน่ารักมากเลยอะกระจกอะไรแบบเนี้ยเราอยากเสพอะไรก่อนนอน เราไม่อยากเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยให้เอาหนังสือให้เอาอะไรอย่างเงี้ยมาวางไว้ตรงหัวเตียงเว้ยคือช่วงเนี้ยบูมอะอินกับการอ่านหนังสือมากๆเลยเพราะว่าตอนกลางคืนอะบูมอะอยากนอนเร็วสาเหตุก็คือตั้งแต่ที่ไปตรวจสุขภาพมาใช่ไหมที่บอกว่าเรื่องตับเรื่องอะไรเงี้ยคือบูมไปตรวจมาแล้วเขาบอกว่าฮอร์โมนบูมอะมีความผิดปกติเพราะบูมนอนดึกมากๆเลยตอนที่แบบทำ thesis อะคือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบบูมรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกูตายอะคือเข้าใจป่ะเหมือนแบบ เหมือนเราสุขภาพแย่ลงแบบอย่างเห็นได้ชัดอะไรประมาณนี้บูมก็เลยเอาหนังสืออะมาวางไว้ตรงหัวเตียง เพื่อก่อนที่เราจะนอนเราปิดโทรศัพท์shutdown ตอน 4 ทุ่มครึ่งแล้วเราก็อ่านหนังสือต่อไม่รู้ว่ากี่โมงก็หลับไปก่อนตอนเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้แล้วก็พยายามตื่นให้ได้ตอน8โมงเช้าเพื่อให้ มัน มันกลับมาเป็น routine ที่มันปกติกับมนุษย์ธรรมดาเข้าใจปะฮอร์โมนเราจะได้ปรับมาสักทีอะไรเงี้ยเพราะบูมรู้สึกว่าพอละฮอร์โมนเรามันไม่ดีอ่ะมันทำให้เราเหนื่อยง่ายมากๆเลยแล้วหันมานอนเร็วกัน แล้วก็บูมก็จะกินแบบพวกแบบแมกนีเซียมก่อนนอนอันเนี้ยแม่ซื้อมาให้แล้วก็ไปปรึกษาหมอมาแล้วเขาก็บอกว่าเออให้กินก่อนนอนใช่ปะบูมก็เลยจะกินแมกนีเซียมวันละ 1 เม็ดก่อนนอนก็มีเอออะไร topper ข้างในเฉยๆนุ่มดีนะ sleep อะไรไม่รู้ว่าเออเพื่อนบูมมานอนใช่ปะแล้วเพื่อนก็บอกว่าเออนุ่มมาก อันนี้ก็คือสั่งใน Shopee ประมาณ 2,000 กว่าบาทใช่ เพราะว่าเตียงที่หออ่ะมันแอบแข็ง อันนี้คือโปสเตอร์หนังที่เราชอบใช่ปะก็คือ Everything Everywhere All at Once แล้วก็ฝั่งนู้นก็คือจะเป็น Grand Budapest Hotel ของ Wes Anderson อะใช่ ทุกคนน่าจะเคยดู ตรงเนี้ยจริงๆแล้วอะตอนแรกใช่ปะบูมคิดว่ามันจะ productive ในการที่จะแปะทุกอย่าง every fucking things ที่มันเป็น Post-it อะบนกระดานนี้เว้ยเพราะบูมรู้สึกว่าเออถ้าเราตื่นมาเห็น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 อะมันจะทำให้เราแบบ productive ขึ้น แต่สุดท้ายแล้วบูมรู้สึกว่ามึงเอาออกเหอะ บางครั้งมันก็ทำให้เรา overwhelm อะมันก็ไม่อยาก force ให้ทำงานตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ยแต่พอดี ส่วนโต๊ะใช่ไหมบูมอะหันหลายแบบมากบูมชอบหันแบบนี้ เอาเข้าฝั่งนี้บ้าง หรือว่าหันเข้าตรงกลางอะไรประมาณเนี้ยบูมอะชอบเปลี่ยนโต๊ะเนี้ยแบบหลายแบบมาก แล้วก็เตียงด้วยนะ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิป move in ครั้งแรกอะคือเตียงเนี้ยมันจะไม่ได้หันฝั่งนี้เว้ย คือมันจะหันอีกฝั่งหนึ่งแล้วบูมก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบูมอะชอบเปลี่ยนห้องจัดนู่นมาไว้ฝั่งนี้เอาต้นไม้ไปไว้ฝั่งนู้นบ้างเอากระจกมาไว้ฝั่งนี้บ้างอะไรเงี้ยมันจะให้อารมณ์ที่เปลี่ยนไป แค่พลิกฝั่งโต๊ะ มันก็ให้ความรู้สึกที่มัน fresh แล้วอะไรเงี้ยถ้าทุกคนอยากที่จะลอง อารมณ์ใหม่ๆ หรือว่าอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะลองขยับอะไรพวกนี้ดูบอร์ดเกมเหมือนเดิม ก็มีแมวระเบิด มีเกมศึกสร้างเมือง อันนี้ก็สนุกดีนะ คือเล่นได้หลายคนดีตรงโต๊ะนี้ก็คือจะมีหนังสือเพิ่มมากขึ้นอีก อันนี้ดีมากทุกคน The Gratitude Diary อันนี้บูมไปฟังจากช่อง น่าจะช่องพี่นัทแล้วก็แบบซื้อมาอ่านตาม คือแบบมันน่ารักมากอะทุกคน คือแบบได้ inspiration ในการใช้ชีวิตต่อไปอะไรประมาณนี้ อันนี้คือดีมาก แล้วก็อันนี้เป็นหนังสือเขียนบท อันนี้มีคนแนะนำบูมมา ซึ่งบูมยังไม่ได้อ่านนะคะ ถ้าใครกำลังเริ่มเขียนบทอยู่แล้วแบบเออรู้สึกว่าอยากเขียนบทซีรีส์อยากรู้จังเลยว่าบทหนังที่เราดูแล้วมันแบบดีมากๆเลยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ลองอ่านเล่มนี้ได้ อันนี้คือเป็นวิธีการเขียนบทของแบบมืออาชีพหลายๆคนอะไรเงี้ย คือเขาก็ยังใช้ตำรานี้นะคะ ทุกคนเหมือนกันหมดทั่วโลก เออ ลองอ่านดูแล้วคุณจะรู้ว่าแบบว่า เออ แต่ละ beat อะไรเงี้ยมันคืออะไร ใช่บูมรู้สึกว่า work manifest โอเคนะ เคล็ดลับอายุยืนจากลำไส้ ultra processed food ช่วงนี้คือกลับมา concern สุขภาพมาก ๆ เลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะเริ่มรักษาสุขภาพจริง ๆ แล้วอะทุกคน คือแบบเอาจริงๆนะ ถ้าบูมไม่ได้ไปตรวจสุขภาพอะบูมยังไม่คิดด้วยซ้ำว่าแบบบูมจะ concern สุขภาพขนาดเนี้ย get ปะเพราะมันแบบเออ ก็ยังรู้สึกว่ายังเด็กอยู่ ตรงนี้ก็เป็นปฏิทินเหมือนเดิมเลยบูมชอบเอาปฏิทินไว้เยอะๆอะมันจะได้ความรู้สึกเหมือนแบบ เออ เรารู้แล้วว่า มันเริ่มเวลาผ่านไปทุกวันนะคะ เพิ่มจริงนะบูมอะฟังดูเหมือนแบบคนที่ productive มากๆใช่ปะแต่บูมไม่อยากให้ทุกคนคิดแบบนั้นเลยแบบว่าบูมทำงานตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือบูมชิลมากกว่าที่ทุกคนคิดมากๆเลย แบบในหนึ่งวันบูมก็ทำอะไรที่มันไร้สาระเยอะมาก แต่แค่บูมแบบกำหนดไว้ว่าในหนึ่งวันอะอยากทำอะไรที่มันแบบ สักอย่างหนึ่งอะให้เรารู้สึกแบบ กูทำแล้วนะวันเนี้ยทำให้เราแบบไม่อยากปล่อยเวลาทิ้งไว้ ส่วนฝั่งนี้ก็คือโต๊ะทำงานเหมือนเดิม ซึ่งบูมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะรกกว่า อันนี้ก็คือเก้าอี้ที่เขาแถมมานั่นแหละ อันนี้เป็นต้นไม้ที่น่ารักมากทุกคน บูมสั่งมาจาก Shopee เหมือนเดิม ซึ่งมันแบบมัน real มาก มันดูเนียนมาก มันเนียนกว่าต้นที่บูมเคยมีอยู่ที่บ้านเลยประมาณนี้บูมรู้สึกว่าเราลงทุนกับต้นไม้ปลอมก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบ ต้นไม้จริงอะบูมซื้อมาทีไรใช่ปะพังตายทุกรอบเลยบูมก็เลยเอาต้นนี้มาดีกว่าก็น่ารักดีมีโคมไฟที่ซื้อมาแล้วมันน่ารักมาก แล้วก็อันนี้เป็นเครื่อง เขาเรียกว่าไงอะฟอกอากาศอะนั่นแหละของไดสันก็ดีนะ ใช่เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันบูมอยู่ชั้น7ใช่ไหมแล้วมันแบบ รู้สึกว่าฝุ่นเยอะไปหมดเลยมลภาวะเยอะก็เลยแบบมีอันนี้ก็โอเคผ้าที่น่ารักน่ารักมากๆใช่ไหมแล้วก็กล้องโพลารอยด์ที่ใส่สร้อยมีกระปุกใส่เครื่องประดับอะไรเงี้ยแล้วก็ขาตั้งกล้องมุมเยอะมาก TikTok แม่งแนะนำมาอันนี้แบบซื้อมาใช่ป่ะแล้วก็มีขาตั้งแบบมอฟที่เป็นเหมือนแบบว่าขาตั้งแบบติดกับโทรศัพท์เลยแล้วก็มีขาตั้งที่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็ขาตั้งโอ้โหเยอะมีเยอะมีอันใหญ่ก็มีคือชอบขาตั้งกล้องมากเพราะรู้สึกว่าแบบ ยังไงอะแบบไม่รู้ว่าเราต้องใช้อะทุกคนริบบิ้นคือบูมได้มาจากตอนที่เขาให้ดอกไม้บูมตอนแบบเล่นละครเวทีเสร็จใช่ไหมแล้วบูมรู้สึกว่าก็มันน่ารักดีอะไม่อยากทิ้งอะคือแบบ <laughs> คือดอกไม้เราก็เก็บไปได้ไม่ทั้งหมดอะดอกไม้ที่ทุกคนให้มาเพราะว่าแบบบูมไม่อยากทิ้งบูมก็เลยเอามาเก็บใส่แก้วเอาอะไรประมาณเนี้ยก็นั่นแหละแต่ว่าริบบิ้นก็คือเอามาพันผ้าม่านด้วยฝั่งนี้อันนึงแล้วก็ฝั่งนี้อันนึงแต่ฝั่งนี้ใหญ่กว่าอันเนี้ยชอบอันใหญ่แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ <laughs> ก็ reuse มาถึงที่สุดท้ายของเราก็คือห้องน้ำเย้ มา ในส่วนของห้องน้ำนั้นบูมจะบอกว่าบูมไม่สามารถพูดดังได้มากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าห้องน้ำบูมมันเชื่อมต่อกับที่ระบายอากาศที่ต่อไปข้างนอกแล้วบูมรู้สึกว่าบูมไม่สามารถพูดดังได้ไม่งั้นเพื่อนข้างห้องจะได้ยินบูมก็เลยไม่กล้าพูดดังเก็ตปะนั่นจะเป็นการ ASMR คือตรงใต้เนี้ยบูมจะมีกระบะผ้าไว้เพื่อไว้เก็บผ้าตรงนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นที่เก็บจานชามช้อน
บูมไม่ได้ทำอาหารกินเลยแบบมันไม่สามารถทำอาหารได้เยอะขนาดนั้นนะในหอเนี่ยนะตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแปรงสีฟันใดๆเอ่ยใด ฝั่งนี้ก็เป็นครีม เป็นการรีวิวที่ไม่ดีเลย อยากให้อีเฟบุญนาคมาพูดจัง คือบูมอะไม่ค่อยรู้เรื่องแบบเขาเรียกว่าไงอะ skincare ขนาดนั้นเลยแบบเนี้ยเวลาซื้อก็ซื้อตามเฟบุญนาคทั้งหมดนะคะ ตากผ้าเช็ดตัวที่มันเป็นกระจกใช่ปะบูมเอาอันนี้มาแตะด้วย จะได้สวยๆ โคตรไม่มีอะไรเลย
อูอีอาอูอาอีอาสรุปแล้วราคาที่นี่คือเท่าไหร่ แล้วก็ที่นี่อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ที่นี่คือชื่อหอว่า Nap Lab Apartment บูมไปหาเจอมาจากเพื่อนของบูมเองนั่นแหละ เพื่อนบูมมันอยู่ก่อนหน้านี้ใช่ปะแล้วบูมก็อ่ะมาอยู่ตามเพื่อน แล้วก็แบบเออมันมีเด็กนิเทศจุฬาอยู่เยอะอะไรแบบนี้ก็อยู่ด้วยกันอ่ะ ทุกคนมันก็ enjoy ดี feel feel ราคาห้องเนี้ยถ้าบูมจ่ายต่อเดือนรวมน้ำรวมไฟด้วยอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ 13,000ซึ่งเออมันก็ ถ้าถามบูมนะบูมรู้สึกว่ามันก็แพงแบบไม่ได้แพงมาก แต่ก็ไม่ได้ถูก get ปะคือแบบเออมันอยู่ราคาแบบอยู่บรรทัดทองอะทุกคนราคาแม่งก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้ว แล้วก็ห้องนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ cute I love it แล้วแต่คนถ้าคุณชอบบรรทัดทองก็สามารถอยู่ได้ แต่ถ้าสมมติแบบไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องอยู่ตรงบรรทัดทองเนี้ยมันก็จะมีหอหลายแบบมากๆเลย อย่างเพื่อนบูมใช่ปะที่อยู่หอแถวราชเทวี หรือไม่ก็ท่าพระแล้วแต่โซนคณะด้วยว่าแบบเออคุณอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้แล้วสะดวกมากกว่ากัน บูมกำลังจะออกไปแล้วในเดือนหน้า คือบูมก็แบบว่าเออต้องเก็บของทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็ตามนั้นพอบูมเรียนจบแล้ว คือคลิปทุกคลิปอะบูมดอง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 แล้วก็ดอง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 ไว้ตลอดเลย ซีรีส์ของปี4อะมันก็จะดำเนินไปก่อนเพราะบูมต้องลงคลิปย้อนหลังไงเพราะบูมแบบเนี่ยเก็บไว้ใช่ไหมถ้าสมมติเห็นคลิปที่ว่าแบบบูมลงแบบ เป็นคลิปว่ายังเรียนไม่จบอะไรเงี้ยกูจบแล้ว แต่ว่ากูแค่ลงย้อนหลังเฉยๆนะคะ ทุกคนคอมเมนต์ like and share ให้บูมหน่อย ติดตามให้บูมหน่อย แชร์คลิปนี้ไปถ้าทุกคนรู้สึกว่า เฮ้ยมันสนุกและมีสาระดีๆด้วยบูมอะกะจะทำคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตัวเองนั่นแหละ หมายถึงว่า fun as a Gen Z but also พัฒนาตัวเองอย่าง ก้าวทันโลก bye bye เจอกันทุกคนรัก